กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับจัดทริปหมูให้เฮงอีกแล้วครับผมแฟนๆครับ วันนี้เฮียซ้งไม่ได้จัดทริปคนเดียวนะครับเฮียซ้งเชิญอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหมอดูไฮโซเดินทางไปกับผมด้วยสวัสดีครับผมอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหมีคนเนี่ยติดตามเป็น
ครับผม
เอฟ ซี อาจารย์มากมายนะครับ
ครับผม
ทางหนังสือพิมพ์ที่อาจารย์เขียนผมก็เลยต้องเชิญอาจารย์มงคลเนี่ยร่วมทริป วี ไอ พี ของผม
ครับ
ครั้งนี้อาจารย์ครับเราจะเดินทางไปที่มาเก๊าฮ่องกงสามวันสองคืนจบเฮงเฮงเฮงไปเลยครับผม
ครับผม ยอด
ไปที่แรกครับมาเก๊าเวลาอาจารย์มงคลถ้าว่าไปมาเก๊าจะพาไปมูที่ไหนครับอาจารย์
เราต้องไปที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับ วัดอาม่า เพราะว่าเป็นมรดกโลกไปแล้วอะนะครับ
ใช่แล้วครับไปไหว้ขอพรอาม่าทำพิธีขออะไรครับอาจารย์
แน่นอนครับ เราก็ต้องไปขอความร่ำรวยขอให้ร่ำรวย
ทริปนี้ไปขอให้ร่ำรวยที่วัดอาม่าเงินทองไหลมาเทมา
ใช่ ถูก ถูกต้อง
แต่ที่สำคัญอาจารย์ขอพรเสร็จแล้วเราต้องไปทำพิธีจุดธูปอะไร
ถูก เขาเรียกว่าจุดธูปขด
อ๋ออ๋อที่อยู่บนหัวเรา
ขดอ่าที่ถูกต้อง โอ้โห ม้วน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 
อ๋อ
แล้วธูปนี้กว่าจะหมดนะ สามสิบวัน โชคลาภดวงเฮงตลอด เป็นเดือนน่ะ
นอกจากนั้นเราจะพาคุณไปถ่ายรูปกับโบสถ์เซนต์ปอลนะครับที่เป็นกำแพงโบสถ์นะครับเราจะไปถ่ายภาพที่นั่นนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็จะพาคุณไปเที่ยวให้ทั่วย่านนั้นจะมีจัตุรัสเซเนโรสแควร์
โอ้ อ๋อ
ตึกนะครับบ้านเรือนเนี่ยอายุเป็นร้อยร้อยปีทั้งนั้นไปชมความสวยงามของมาเก๊านอกจากนั้นครับเราต้องเดินทางครับล่องเรือนะครับโดยเรือเฟอร์รี่นะครับจากมาเก๊ากลับมามูกันต่อที่ฮ่องกงครับอาจารย์มงคลจะพาไปมูที่ไหนครับ
แน่นอนเลยครับ ต้องเป็นวัดแชกงหมิว
อ่าดังมากวัดนี้
อ่า ชุดนักรบโบราณ
ใช่แล้วครับ
ยืนตั้งตระหง่านแล้วก็มีดาบไร้แพ้หรือว่าสิ่งต่าง คือดาบนี้ควักออกมาแล้วแต่ทุกคนจะต้องตะลึง
อ่า
ต้องกลัวเพราะว่าวัดนี้มีสัญลักษณ์ของกังหัน เขาเรียกว่าชนะก็เปรียบเสมือนกับผู้ชนะสิบทิศเลยอะนะนะ
ใช่ ถูกต้องอาจารย์จะพาไปทำพิธีที่นี่
ใช่ครับ
ไปขออะไรครับ
ก็คือหนึ่งหน้าที่การงานอ่าสองเงิน
อ่าการงาน เงิน
ขอเรื่องลูกอีกอ่ะ
ขอลูกก็ได้วิธีการของอาจารย์เนี่ยก็คือจะไปทำพิธีทุกจุดเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อีกที่หนึ่งครับที่อาจารย์จะพาไปมูนั่นก็คือที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม
โอ้ คือวัดนี้เขาจะไม่เหมือนวัดที่ไหนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นอะไรที่เป็นสไตล์ที่เราต้องไปกู้ เราต้องไปกู้เงิน
ไป ไปกู้เงินใช่
ถูกที่นี่เขาเป็นเทคนิคที่คุณจะต้องเขียนใบนะครับ กู้เหมือนธนาคารเลย
อ๋อเขียนชื่อเขียนอะไรใส่เลย
เขียนชื่อนามสกุลแล้วคุณก็ใส่จำนวนเงินไปเลย คุณประสบความสำเร็จ แสดงว่าเราจะได้กลับไปอีกครั้ง นั่นคือเรารวย เรานำการเงินการทองไปใช้ท่าน ไปใช้ก็คือง่าย ๆ ก็คือวิธีของเรานำตัวไปหาท่านอีกที ไปกราบไหว้ แล้วเพื่ออะไร กู้ใหม่อีก
กู้ใหม่เออก็เรียกว่ารวยไม่มีสิ้นสุด
ถูก ถูกต้อง
มูให้เฮงเรียบร้อยแล้วครับโปรแกรมของผมก็ต้องจะต้องพาไปทานอาหาร
ครับผม
และก็ต้องนอนโรงแรมที่ดีทริปนี้เรานอนสี่ดาวนะครับอาจารย์
ครับผม
โรงแรมที่ตั้งอยู่ย่านกิมซาจูเลยนะ
โอ้โห
ถือว่าเป็นโรงแรมที่ใจกลางเมืองเลยคุณสามารถเดินลงมาช้อปปิ้งยามกลางค่ำกลางคืนอยากจะกินอะไรต่างหากนอกจากที่ทัวร์จัดให้ก็สามารถรับประทานได้เลยครับอาจารย์และอีกหนึ่งมื้อครับที่ผมจะพาแฟนคลับของผมไปอร่อยกับชุมชนหมู่บ้านชาวประมงลียูหมุนนะครับอาจารย์
ใช่ ถูกต้องเลย อ๋อ
เป็นแหล่งที่หาปูหาของทะเลหนึ่งมื้อใหญ่กับชุมชนนี้หมู่บ้านชาวประมงลียมุนครับทริปนี้ครับผมครับเฮียซ้งเล่งหงร่วมกับอาจารย์มงคลนะครับทั้งหมดสามวันสองคืนนะครับอาจารย์
ครับผม
เที่ยวแบบ Exclusive สัมผัสอาจารย์มงคลได้ทุกวันว่างๆก็ให้อาจารย์ดูหมอให้ก็ได้
ถูกต้องเลยครับนี่แหละครับผมสัญญาเลยนะครับคุณแบมือมาผมจะทำหน้าที่อาจารย์มงคลรอดที่ทำให้คุณได้แบบเข้าใจชีวิตเลยว่าเป็นอย่างไร
อ่าไปกันนะครับ
ตั้งแต่สนามบินกันเลยช่วงที่รอเครื่อง
<laughs> อ่า
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ใครสนใจร่วมทริปนะครับรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับรีบติดต่อจองเข้ามาทาง ไลน์ แอดทาง Facebook ของรายการเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วไปมูให้เฮงกับเฮียซ้งและอาจารย์มงคลให้ได้นะครับผมไปกันครับ